จากการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายจำกัดการใช้สารเคมีเกษตรอันตราย สาม ชนิดคือพาราควอต ไกลโฟเซต และคลอไพริฟอส โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งสารเคมีเกษตรทั้ง สาม ชนิดนั้นนำไปใช้กับเกษตรกรผู้ปลูกพืช หก ชนิดได้แก่ ข้าวโพด มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมันยางพาราอ้อย และไม้ผล ห้ามนำไปใช้กับพืชผัก พืชสมุนไพร พื้นที่ต้นน้ำ และพื้นที่สาธารณะ และเตรียมผลักดันให้เกษตรกรหันมาทำเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์ แต่แนวโน้มที่เกษตรกรจะทำเกษตรปลอดภัยปลอดสารเคมี เป็นเรื่องไม่ง่ายนัก ทำให้จังหวัดเพชรบูรณ์เตรียมกำหนดมาตรฐานของจังหวัด โดยมีการตั้งเป้าหมายเพิ่มพื้นที่การเกษตรอินทรีย์ จากปัจจุบันไม่ถึง สี่พัน ไร่ ให้เป็น หนึ่งแสน ไร่ภายใน สอง ปี นายสาครรุ่งเรืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าหากเทียบกับจำนวนแปลงเกษตรอินทรีย์กับแปลงเกษตรที่ใช้สารเคมีในจังหวัดเพชรบูรณ์อาจจะบอกได้ว่าเป็นส่วนที่น้อยมากเพราะพื้นที่เกษตรกว่า สี่ ล้านไร่เป็นเกษตรอินทรีย์ไม่ถึง สี่พัน ไร่ปัจจัยหนึ่งเป็นเพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จึงไม่ผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรกรจึงไม่ให้ความสนใจแต่ล่าสุดรัฐบาลพยายามผลักดันการเลิกใช้สารเคมี สาม ชนิดคือพาราควอต ไกลโฟเซต และและคลอไพริฟอส จังหวัดเพชรบูรณ์จึงใช้โอกาสนี้เร่งแก้ปัญหาด้วยการกำหนดมาตรฐานของจังหวัดขึ้นโดยมีการตั้งเป้าเพิ่มพื้นที่เกษตรอินทรีย์เป็น หนึ่งแสน ไร่ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมาตรฐานของจังหวัดเราก็จะไปเลียนแบบมาจากมาตรฐานของระดับโลกแต่ว่าเราจะไม่มีค่าตรวจแปลงที่แพงแบบเขาแต่มาตรฐานเราจะไม่แพ้เขาเพราะเราจะไม่มีข้อกำหนดข้อจำกัดในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เราจะนึกถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักมากกว่าส่วนนางสาวกรองการกาญจนวิบูลย์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการบอกว่าเรามองในเรื่องของการตลาดลดละเลิกในเรื่องของการใช้สารเคมีแล้วมาเน้นในเรื่องของการใช้อย่างถูกต้องเหมาะสมเพราะไม่งั้นเกษตรกรเองถ้าเขาจะเลิกไปเลยเขาก็จะถามหาอีกว่าตลาดเขามีไหมถ้าตลาดเขารับได้ไหมกับผลผลิตที่มันไม่สวยมันไม่ใหญ่มันไม่งามในช่วงของการปรับเปลี่ยนผลผลิตมันจะไม่เหมือนเดิมโดยที่ในปีหน้าจังหวัดเพชรบูรณ์เตรียมเดินหน้าโครงการเกษตรแปลงใหญ่ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอในจำนวนนี้เป็นแปลงเกษตรผักอินทรีย์หนึ่งแปลงอยู่ในพื้นที่ของตำบลห้วยสะแก่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ร้อยตรีมานะสุทนเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์อยู่ที่หมู่เก้าตำบลป่าเหล่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าปลูกผักปลอดสารพิษมานานกว่า เจ็ด ปีแล้วช่วงแรกประสบกับปัญหาโรคพืชต้องประยุกต์ใช้กับวัตถุดิบในพื้นที่กับพืชสมุนไพร เพื่อควบคุมโรค โดยกระแสการบริโภคเพื่อสุขภาพในปัจจุบัน ก็เชื่อว่าเกษตรอินทรีย์ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้ โดยครั้งแรกที่มาปลูกก็มีรายได้น้อย แต่ในปัจจุบันพอผู้บริโภคมีความต้องการรักสุขภาพตัวเองมากขึ้น ก็สามารถผลิตได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นผลตอบโจทย์ออกมาณเวลานี้ ผลผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด เพราะการทำเกษตรอินทรีย์ไม่สามารถทำแปลงใหญ่ได้ต้องทำแปลงน้อยๆเพื่อให้พึ่งพาตนเองได้ก่อน สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีเกษตร สาม ชนิดได้แก่เกษตรกรผู้ใช้และผู้รับจ้างพ่นสารเคมีต้องผ่านการอบรม ส่วนผู้ขายต้องขอใบอนุญาตและผ่านการอบรม รวมทั้งขายให้เฉพาะเกษตรกรที่ผ่านการอบรมเท่านั้น และแสดงจำนวนพื้นที่ปลูกที่ชัดเจน
ปัญหาของเพชรบูรณ์ก็คือว่า พื้นที่ของเกษตรกรเนี่ย ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ที่ ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ซึ่งการที่จะผลักดันในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ย มันเป็นค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควรนะครับเพราะว่าการรับรองมาตรฐานเนี่ยเราจะไปผูกไว้กับเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลผลักดันในเรื่องของการลดใช้ยาสารเคมีเนี่ย มันก็ยังไม่ตอบโจทย์ต่อชาวนาชาวไร่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยชาวนาชาวไร่เนี่ย ก็ก็ต้องเลี้ยงชีพด้วยการ ทำปลูกพืชทำไร่ทำนานะครับซึ่งก็จะคุ้นเคยกับวิธีเดิมๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่จังหวัดจะไปผลักดันในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ให้เป็นผลภายในเดือนสองเดือนหรือว่าปีสองปีนี้คงเป็นเรื่องยากนะครับเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย ขณะนี้ เรามีสถิติว่า เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับประมาณ เกือบ สี่พัน ไร่เท่านั้นเองนะครับจากข้อมูลทั้งหมด ในพื้นที่เกษตรสี่ล้านกว่าไร่มีเกษตรอินทรีย์แค่ สี่พัน กว่าไร่ด้วยติดอย่างที่ว่าเนี่ยครับเรื่องของพื้นที่ ด้วยติดในเรื่องของกติกาของตลาดที่ โดยมากจะเป็นตลาดจากต่างประเทศนะครับการการที่จะเข้าถึงในเรื่องของตลาด อินทรีย์ของต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานที่ค่อนข้างเข้มงวดเหมือนกัน เกษตรกรเราการที่จะผลักดันไปสู่เกษตรอินทรีย์ในระดับสากลเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับถามว่าแล้วจะทำยังไงให้เกษตรอินทรีย์ของจังหวัดเพชรบูรณ์เราเนี่ย มัน มีความก้าวหน้านะครับในเมื่อรัฐบาลพยายามผลักดันเรื่องของการไม่ใช้สารเคมีแล้ว จังหวัดเพชรบูรณ์เราเนี่ยเล็งเห็นถึงปัญหาว่าทำไมเกษตรกรส่วนใหญ่ถึงไม่เข้า สู่ระบบเกษตรอินทรีย์ทั้งๆที่ทางจังหวัดเนี่ยก็มีการสนับสนุนในเรื่องของ ตลาดสินค้าต่างๆมากมายแต่เกษตรกร อาจจะติดขัดในเรื่องของมาตรฐานเราก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมาสาม สามคณะนะครับ ในคณะทำงานระดับจังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการเป็นประธาน มีคณะทำงานระดับอำเภอ มีนายอำเภอเป็นประธาน แล้วก็มีคณะทำงานในเรื่องของการกำหนดมาตรฐานนะครับ เพราะว่าเราคิดว่าเรื่องมาตรฐาน เรื่องมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์เนี่ยสำคัญ มาตรฐานของเพชรบูรณ์เนี่ยตอนนี้เราได้ ได้ร่างเสร็จแล้วกำลังเข้าสู่คณะกรรมการระดับจังหวัดอยู่ ซึ่งมาตรฐานของเราเนี่ยเราก็ไปเลียนแบบจากมาตรฐานของระดับโลกเลย นะครับ แต่ว่าเราจะไม่มีค่าตรวจแปลงที่แพงแบบเขา แต่มาตรฐานนี่เราจะไม่แพ้เขานะครับ เราจะไม่มีข้อกำหนดเรื่อง ข้อจำกัดในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับ เราเราจะนึกถึงเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักมากกว่า โลกกำลังเปลี่ยนไปในเรื่องของความปลอดภัยด้านอาหาร ถ้าถ้าทุกคนไม่ใส่ใจในเรื่องนี้อีกหน่อยสินค้าเกษตรที่ไม่ใช่เกษตรอินทรีย์เนี่ย ขายไม่ได้ ก็ตอนนี้ของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเรามีเป้าหมายว่า ในปี หกสี่ เนี่ยเราจะผลักดันให้ได้อย่างน้อย หนึ่งแสน หนึ่งแสน ไร่นะครับ ซึ่ง เราก็จะคงจะเริ่มประมาณต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ในการที่จะเอางบประมาณจากส่วนราชการต่างๆ ซึ่งเป็นเครือข่ายเราเนี่ยมาช่วยกัน
ภารกิจหลักที่ที่เกษตรเราทำอะค่ะ
อืม อืม
มันก็คือจะเป็นในเรื่องของการอ่าเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำมีกลุ่มเกษตรกร
อืม ค่ะ
อย่างในส่วนของอ่ากลุ่มเกษตรกรที่ผลิต พืชอินทรีย์ อย่างณตอนนี้นะคะ เราจะมีโครงการเกษตรแปลงใหญ่ ซึ่งในปี หกสาม เนี่ยค่ะ จะมีเกษตรแปลงใหญ่ที่เป็นด้านผักอินทรีย์เข้ามาร่วมหนึ่งแปลง อยู่ที่ตำบลห้วยสแกอำเภอเมือง ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการรับสมัคร
อืม
ในโควต้า หนึ่งหมื่น ไร่ของแต่ละอำเภอ ปี หกสอง จะเป็นในเรื่องของการสร้างการรับรู้ว่าถ้ามาผนวกกับในเรื่องของการจำกัดในเรื่องการใช้สารเคมีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นโอกาสที่เราจะได้การให้ข้อมูลกับเกษตรกรว่ามันเป็นโอกาสแล้ว ลองมองในเรื่องของการลดละเลิกในเรื่องของการใช้สารเคมี และมาเน้นในเรื่องของการใช้อย่างถูกต้องเหมาะสม ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเกษตรกรเองเนี่ย ถ้าเขาจะเลิกไปเลย เขาก็จะถามหาอีกว่าตลาดเขามีไหม ถ้าตลาดเขารับได้ไหมกับผลผลิตที่มันไม่สวย มันไม่ใหญ่ มันไม่งาม ในช่วงปรับเปลี่ยนนะคะ อินทรีย์ระยะปรับเปลี่ยนมันจะมีผลเนาะว่าผลผลิตมันจะไม่เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมีบทบาทในการเข้าไปเสริมความเชื่อมั่นให้เกษตรกรได้กล้าที่จะลองปรับเปลี่ยน ก็ใช้โอกาสในเรื่องของการที่มีการควบคุมในเรื่องของการใช้สารเคมี จำกัดการใช้สารเคมีเนี่ยแหละมาเป็นเหมือนกับเงื่อนไขหนึ่งให้เขาลองพิจารณาการปรับมาเป็นเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ต่อไป ค่ะ ใช่
ผมเริ่ม มาเรียนรู้เรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ครั้งแรกเนี่ยจากมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทยให้เข้าการอบรมเรียนรู้ในเรื่องของทำเกษตรอินทรีย์ณปัจจุบันก็ทำมาเจ็ดปีแล้วครั้งแรกเนี่ยที่เราทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาในเรื่องโรคพืช โรคพืชแต่ละตัวเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนี้เราก็มาประยุกต์ใช้ในเรื่องของอา เขาเรียกว่า วัตถุดิบในพื้นที่เนี่ยกับ พืชสมุนไพรที่ไร่มันก็มีผลพวงเหมือนกันทีนี้เมื่อเมื่อทำครั้งแรกเลยเนี่ยในหนึ่งปีแรกสองปีแรกพอเราทำไปเนี่ยผลตอบโจทย์ในเรื่องของการตลาดเพราะฉะนั้นเกษตรกรเองเลยเนี่ยการที่เราจะทำเกษตรอินทรีย์ให้ประสบความสำเร็จตัวเองนอกจากเราพึ่งพาตนเองได้แล้วเราปลูกกินเหลือกินไปขายแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาขายตลาดชุมชน ครั้งแรกๆเลยเนี่ยเราก็ขายได้มีรายได้น้อยแต่ณปัจจุบัน พอผู้บริโภค มีความต้องการรักสุขภาพตัวเองมากมากขึ้นเราก็ผลิตมากขึ้นเพราะฉะนั้นผลตอบโจทย์ออกมาณเวลานี้เราผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอการตลาดเพราะอะไรเพราะเราทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจะ เราไม่สามารถที่จะทำแปลงใหญ่ๆได้เราทำแปลงน้อยๆถือให้เพื่อพึ่งพาตนเองให้ได้ก่อนกลุ่มในหมู่บ้านเนี่ยก่อก่อเริ่มแรกเนี่ยได้เข้ามาร่วมกระบวนการเรียนรู้เรื่องอินทรีย์เนี่ยทั้งหมดมัน สามสิบรายครับในหมู่บ้านนี่สิบกว่าราย ที่ที่ทำพืชผักที่นำมาส่งยังตลาดตลาดไอสหกรณ์เราส่วนหนึ่งของเราที่ผลิตเองแล้วอีกส่วนหนึ่งของสมาชิกที่มีใบการันตีรับรองแล้ว
ที่ลานด้านหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแจงตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นางสาวพัสดาคำสุนทรปลัดอบตหนองแจงปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแจงดำเนินการจัดงานมหกรรมของดีตำบลหนองแจงครั้งที่สี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนายเทิดศักดิ์ทักษิณปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอบึงสามพันเป็นประธานในพิธีเปิดงานทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนและเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่คนรุ่นหลังรวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีความพอมีพอกินอยู่ดีกินดีจนถึงระดับมั่งมีสีสุขสังคมเกิดความสงบสุขมีความสมานฉันท์เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนซึ่งภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการประกวดออกร้านบูธทั้ง สิบแปด หมู่บ้านประกวดการเต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพการจำหน่ายสินค้าของดีท้องถิ่นในตำบลการจัดนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆที่มาให้บริการกับประชาชนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมการประกวดประกอบอาหารหวานคาวซึ่งถือว่าได้รับความสนใจและสร้างความสนุกสนานเรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีครับเมื่อผู้เข้าแข่งขันทั้งเจ็ดทีมประกอบด้วยหมู่ที่ห้าบ้านหนองแจงฝั่งตะวันตกนำเสนอเมนูแกงนางหวานสูตรโบราณหมู่ที่แปดบ้านวังหูดินนำเสนอเมนูแกงเผ็ดสมุนไพรหมู่ที่สิบบ้านหนองแจงใต้นำเสนอเมนูกะปิคั่วกะทิหมู่ที่สิบห้าบ้านหนองชุมแสงตะวันตกนำเสนอเมนูน้ำพริกหมูหมู่ที่สิบหกบ้านหนองแจงใต้ นำเสนอลาบปลาช่อน หมู่ที่ สิบแปด บ้านโรงวัว นำเสนอเมนูห่อหมกปลาช่อนมะพร้าวอ่อน และทีมโรงเรียนผู้สูงอายุนำเสนอเมนูลาบไก่หลุดโลก ซึ่งแต่ละทีมต่างงัดสูตรเด็ดโชว์เสน่ห์ปลายจวักเพื่อหวังมัดใจคณะกรรมการกันนะครับ พร้อมทั้งมีการออกลีลาโยกย้ายใส่สะโพกสร้างสีสันแบบจัดเต็มสนุกสุดเหวี่ยง โดยมีหลักเกณฑ์การตัดสินคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนแยกเป็นความสะอาดและถูกหลักอนามัยของผู้ปรุงและผู้ช่วยปรุง ความคิดสร้างสรรค์ทางด้านการนำอาหารมาประยุกต์และการจัดตกแต่งอาหารเพื่อให้ชวนน่ากินน่าทาน รสชาติของอาหาร เครื่องปรุงและวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารว่ามีคุณภาพ ถูกหลักอนามัยและมีในท้องถิ่นหรือไม่ ความสะอาดของภาชนะอุปกรณ์รวมถึงกระบวนการปรุงอาหารที่มีความสะอาด ถูกสุขอนามัยและลีลาการประกอบการปรุงอาหารและความพร้อมเพรียงของกองเชียร์ก็เป็นส่วนหนึ่งของเกณฑ์การตัดสินกัน กระทั่งสิ้นสุดการแข่งขันผลปรากฏว่ารางวัลชนะเลิศที่หนึ่งได้แก่หมู่ที่สิบบ้านหนองแจงใต้ เป็นเมนูกะปิคั่วกะทิ รางวัลที่สองได้แก่หมู่ที่แปดบ้านวังหูดิน เมนูแกงเผ็ดสมุนไพร และรางวัลที่สามเป็นของหมู่ห้าบ้านหนองแจงฝั่งตะวันตก เมนูแกงนางหวานสูตรโบราณครับ
หาหน่อไม่ก็พออยู่ใกล้ได้แรงหากเจ้าว่ามีไผก็ บ่รอแต่หา เจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ นอนแดงมันอาจสิเกิดอยู่ งับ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 
ไก่ย่างไก่ย่างหลุดลูกไม่ใช่ไก่ทอดไก่หลุดลูก มาตรงกลางนะครับมาตรงกลาง หมู่ห้า แรงงานหวานนะครับ มีพริกไทย ไก่เลี้ยงเองนะครับเอางัดแล้วงัดอีก
ถ่ายวิดีโอครบยัง
เอางัดแล้ว
สู้เศร้าสู้แรง จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาเอือไปลันนาคำแพงเกิดอยู่ งับทางงับทางงับทางงับงับทางงับทางงับทางงับงับทางงับทางงับทางหาเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่อายส่งไปหาน้องไม่ก็พอดีใกล้ได้แย่งหากเจ้าบ่มีไผก็หน้าบ่รอแต่หากไกลเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ งับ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 
ปีที่แล้วบอกว่าน็อตหลุด
ที่ศาลาประชาคมหมู่ที่หนึ่งตำบลตะเบาะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ชาวบ้านในหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่หกของตำบลตะเบาะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กว่าร้อยคน ได้รวมตัวกันเพื่อร้องเรียนต่อสื่อมวลชนกรณีที่มีการสร้างโรงเรียนเลี้ยงสุกรในเขตพื้นที่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลนาป่าอำเภอเมืองซึ่งมีพื้นที่ใกล้เคียงกับชุมชนของชาวบ้านตำบลตะเบาะทั้งๆที่ได้มีการประชาคมไปแล้วว่าไม่ให้มีการเลี้ยงสุกรในบริเวณนั้นเนื่องจากเกรงจะได้รับผลกระทบด้านมลพิษโดยมีผู้นำหมู่บ้านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของทั้งสองตำบลเข้าร่วมชี้แจงทั้งนี้นายคำพันธ์สิทธิยศอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งกล่าวว่าเมื่อประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมามีผู้ประกอบการที่จะมาทำการเลี้ยงสุกรในพื้นที่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลนาป่าซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกับหมู่ที่หนึ่งของตำบลตะเบาะได้มาประชุมชี้แจงและประชาคมเพื่อที่จะมาสร้างโรงเรือนเพื่อเลี้ยงสุกรจำนวนเจ็ดโรงเรือนโรงเรือนละเจ็ดร้อยตัวซึ่งในที่ประชุมมีมติไม่ยินยอมให้มีการก่อสร้างจากนั้นผู้ประกอบการได้เงียบหายไปกระทั่งมาทราบอีกทีว่าทางอบต.นาป่าได้อนุมัติให้มีการก่อสร้างโรงเรือนสี่โรงเรือนซึ่งขณะนี้กำลังก่อสร้างอยู่ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลตะเบาะซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้กับบริเวณการก่อสร้างและหากมีการเลี้ยงสุกรจริงก็จะได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากตนก็ไม่ทราบว่าทำไมอบต.นาป่าจึงอนุญาตให้ก่อสร้างทั้งทั้งที่การประชาคมของชาวบ้านตำบลตะเบาะซึ่งเป็นชุมชนที่ได้รับผลกระทบมีมติไม่ให้มีการก่อสร้างซึ่งต่อมาตนและชาวบ้านได้ไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์แต่ก็ไม่มีผลเพราะผู้ประกอบการยังคงดำเนินการก่อสร้างโรงเรือนเพื่อเลี้ยงสุกรดังกล่าวพวกตนและชาวบ้านจึงมาขอร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนไปยังนายกรัฐมนตรีให้สั่งการให้ผู้มีอำนาจลงมาตรวจสอบโดยเร่งด่วนส่วนนายชำนาญศรีคล้องนายกอบต.นาป่ากล่าวว่าผู้ประกอบการได้มาขออนุญาตในการก่อสร้างโรงเรือนซึ่งเอกสารครบถ้วนซึ่งหากตนไม่อนุญาตให้ก็จะเป็นการละเว้นจึงอนุญาตให้มีการก่อสร้างได้แต่ทั้งนี้หากจะมีการนำสุกรเข้ามาเลี้ยงจะต้องมีการประชาคมถึงผลกระทบทั้งสองตำบลอีกครั้งหนึ่งซึ่งหากชาวบ้านไม่ยินยอมก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้ด้านนางปราณีตรีแจ่มชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลตะเบาะกล่าวว่าชาวบ้านของตนเองนั้นอยู่ห่างจากสถานที่ที่ก่อสร้างโรงเลี้ยงหมูเพียงไม่กี่ร้อยเมตรซึ่งต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนทั้งเรื่องของกลิ่นเรื่องแมลงวันเพราะขณะนี้ในขณะที่มีการเลี้ยงอยู่เพียงสองร้อยตัวก็ได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญเป็นอย่างมากอยู่แล้วแต่พวกตนก็ต้องทนเพราะมีการเลี้ยงอยู่ก่อนที่ชาวบ้านจะเข้ามาอยู่ในบริเวณดังกล่าวแต่ถ้าปล่อยให้มีการสร้างโรงเรือนและเลี้ยงอีกหลายพันตัวก็เชื่อว่าปัญหาจะต้องเกิดขึ้นอีกหลายเท่าอย่างแน่นอนพวกตนเคยค้านไม่ให้มีการสร้างมาแล้วแต่ทางอบต.นาป่าซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ยังอนุญาตให้มีการสร้างอีกแถมร้องไปยังศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ไม่มีอะไรคืบหน้าซึ่งตนก็จะถือหนังสือดังกล่าวไปร้องกับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยตนเองต่อไป
ส
สมพลัด
สมพัดสมพลัดมีสมเกาหลีสกัด มีวิตามิน เอ ช่วยในการมองเห็น มีวิตามิน บี สิบสอง สูง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง อร่อย หอมน้ำผึ้งโสมพลัสอร่อย แรงสิบบาท
เมื่อเราใช้ชีวิตกับสิ่งที่เรารัก สิ่งนั้นจะเติมชีวิตเราให้เต็ม All New Yamaha เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า Sport Heritage ความทรงจำจะเดินทางไปพร้อมกับเทคโนโลยี คัสตอมได้ในแบบที่เราเป็น เพื่อเติมเต็มชีวิตที่เราใช้ ดีไซน์ข้ามกาลเวลาขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า Yamaha เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า Sport Heritage
สมพัด สมพัดสมพัดสมพัดมีสมเกาหลีสกัด มีวิตามิน เอ ช่วยในการมองเห็น มีวิตามิน บี สิบสอง สูง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง อร่อย หอมน้ำผึ้งโสมพลัสอร่อย แรงสิบบาท
ขอเสียงผู้สาวหน้ารถแห่แน่เลย
ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมโชว์วงแห่แห่งประเทศไทยครั้งที่สองวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองณบริเวณตลาดนัดคลองถมบ้านยาวีพัฒนาตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ชมการแสดงวงแห่จากทั่วประเทศในรูปแบบต่างๆการประกวดนางฟ้าหน้าวงแห่ชิงเงินรางวัลการจำหน่ายสินค้าอาหารร้านค้าชุมชนบูธมอเตอร์โชว์และการพบปะสังสรรค์วงแห่ก่อนเปิดฤดูกาลวงแห่ที่สมัครเข้าร่วมงานจะได้รับโล่เกียรติคุณให้กับทุกวงค่าสมัครห้าร้อยบาทชมฟรีเที่ยวฟรีตลอดงานต้นแบบงานมหกรรมโชว์วงแห่ต้องที่นี่มหกรรมโชว์วงแห่แห่งประเทศไทยครั้งที่สองบริเวณตลาดนัดคลองถมบ้านยาวีพัฒนาตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์วันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง เก้า
ปลองปลองปลองปองชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิงปองชิงชิงปอชิงชิงชิง。